คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็คในเกม ถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัย สนใจเติมแพ็กเกจไหนสอบถามเพิ่มเติมที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่าง คลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive กันนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการผ่านฉาก 7 กันนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ขั้นตอนนี้ติดกันเยอะมากเลย ดังนั้นเนี่ยผมจะมาแนะนำทีมนะครับผมที่และก็ตัวละครที่เหมาะสมในส่วนของการผ่านฉาก 7 กันบ้างนะครับ เอาละครับผมอย่างแรกเลยเราต้องรู้ก่อนครับผมว่าศัตรูที่เราเจอเป็นแบบไหนนะครับผมเราจะได้จัดทีมได้เหมาะสมครับถ้าเกิดในกรณีที่ท่านไม่มีตัวละครตัวไหนมาก็อาจจะใช้ตัวอื่นแทนได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างแรกเลยต้องบอกว่าความโหดของฉาก 7 มันอยู่ตรงไหนครับมันจะมีศัตรู2ตัวครับผมที่ค่อนข้างจะสร้างปัญหาให้กับพวกเรามากๆเลยนะครับผมนะนั่นก็คืออย่างแรกเลยครับมันจะมี sniper ครับผม1ตัวนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวแสบมากครับเพราะว่า sniper จะยิงแม่นมากๆนะครับซึ่งแท้งที่เราจะมีตรงส่วนนี้จะเป็นแท้งที่ เริ่มต้นเกมซึ่งก็คือมักจะเป็นหนีไม่พ้น2ตัวครับผมก็คือซึบากิกับยูกะครับผม2แท้งนี้2แท้งนี้เขาขึ้นชื่อในเรื่องของความสามารถในการหลบนะครับผมมันไม่ใช่แท้งที่หนาหรือถึกอะไรครับเมื่ออยู่ต่อหน้าศัตรูที่มีความแม่นยำสูงอย่างพวกสาย sniper ซึ่งยิงแรงมากและก็มีความแม่นยำสูงทำให้แท้งของเราไม่สามารถจะยืนแท้งได้ครับผมนี่แหละครับผมคือ1ปัญหานะครับ2ครับผมก็จะมีพวกสายลูกซองครับผมพวกนี้เนี่ยมันจะมีพวกการโจมตีที่ถือว่ากว้างครับผมถ้าเกิดบางครั้งศัตรูเราตัวทีมเราอยู่ในกระจุกกระจุกเลยอาจจะซวยได้ครับและเช่นเดียวกันนะครับผม stun gun นะครับผมมันจะมีการปา stun gun ออกมาด้วยทำให้ตัวละครของเราชะงักนะครับผมไม่สามารถทำการโจมตีต่อได้บางครั้งกำลังออก skill ขึ้นมาโดน stun gun ปาขึ้นมานี่เสียค่าคอร์สฟรีก็มีนะครับหรือบางครั้งพอโดน stun gun ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตัวละครเราเนี่ยจะหยุดไม่ทำงานขณะหนึ่งซึ่งแท้งเนี่ยมันจะโดน damage เรื่อยๆทำให้เราไม่สามารถจะสร้างความเสียหายครับผมเพื่อบุกในการตีและสุดท้ายแท้งเราก็แตกพอแท้งแตกตี้ก็แตกครับผมตามไปด้วยเป็นตามยถากรรมของสัตว์โลกนะครับตามนี้เลยแท้งแตกตี้แตกเกมไหนแม่งก็เป็นทุกเกมเลยครับนะดังนั้นแน่นอนครับผมสิ่งที่เราต้องเคลียร์จริงๆก็คือ snipe ครับผมที่อยู่ด้านหลังครับพอเคลียร์ snipe ได้เนี่ยไอ้พวกนี้มันยิงมาส่วนใหญ่ก็คือโอเคมันยิงอะแหละมันก็ damage ก็ถือว่าสูงแต่ว่ามันยิงแท้งไม่โดนเท่าไหร่ครับผมไอ้ snipe เนี่ยตัวดีเลยครับผมนี่แหละดังนั้นเนี่ยเราต้องหาตัวละครมาเก็บ snipe ครับไม่งั้นนี่มีปัญหาแน่นอนนะครับ โอเคครับทีนี้เราเข้าใจแล้วว่าศัตรูมันเป็นแบบไหนใช่ไหมทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าตัวละครที่เรามีเนี่ยสามารถจะเอาตัวไหนลงได้บ้างครับแน่นอนครับผมทีมมันเป็นทีมสีแดงล้วนนะครับผมดังนั้นเนี่ยตัวละครที่เราจะควรเอามาลงครับผมก็ควรจะเป็นสีแดงตามไปด้วยนะดังนั้นเนี่ยใครมีพวกตัวละครสีแดงที่สามารถพึ่งพาได้ก็จัดไปได้เลยครับผมไม่ว่าจะเป็นฮิบิกินะครับผมอารุเอยซิริก้ายูกะนะครับผมชิโรโกะนะหรือจะเป็นในส่วนของ อาคารินะครับผมมุสกิพวกนี้ลงได้หมดเลยฮินะเอยนะครับผมฮินะก็สามารถใช้ได้มาชิโร่นะครับผมฮินะมาชิโร่พวกนี้สามารถใช้ได้แน่นอนครับ ถามว่าพี่ครับผมแล้วชุนล่ะครับชุนไม่แนะนำให้เอามาลงสายของPV ไอพวก PE นะครับผมเพราะว่าข้อเสียของชุนก็คือเวลาขยับหรือเวลาเคลื่อนที่ขึ้นมาเนี่ยกว่าชุนจะนอนแล้วก็ทำการยิงเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้เวลานานครับดังนั้นชุนเลยไม่เหมาะนะในส่วนของการเอามาลงในส่วนของ PVP ไอ PVE นะครับชุนจะเทพมากใน PVP นะแต่ว่าถ้าเกิดเอาไปลุยด่านเนี่ยชุนไม่ค่อยเหมาะจริงๆครับ โอเคมาละหลังจากที่เราพูดมาตัวละครที่น่าใช้แล้วต่อไปครับผมกลับมาเคลียร์ไอ้ snipe ตัวด้านหลังครับตัว snipe นะครับผมมันจะอยู่หลังสุดเลยค่อนข้างจะถือว่าไกลมากดังนั้นเนี่ยตัวละครที่เราจะเอามาใช้เคลียร์ครับผมควรจะมีความสามารถในการเล็ง target ได้ครับตัวละครที่เราเล็ง target ได้นะครับผมก็คือมีใครบ้างอ่ะโอเคฮิบิกิครับผมสามารถเลือกตำแหน่งวางระเบิดได้ดังนั้นโอเคเอาฮิบิกิลงได้อารุนะครับผมเป็น sniper หัวระเบิดครับสามารถเอาไว้ยิงระเบิดได้เช่นเดียวกันนะครับตัวของชิโรโกะครับผมสามารถเล็ง target ได้นะครับผมว่าจะระเบิดเอาขีปนาวุธโจมตีให้กับใครนะครับตัวของอาคาริครับผมสามารถจะโยนระเบิดลงหัวได้เช่นเดียวกันนะครับมุสกิครับผมเช่นเดียวกันโยนระเบิดได้นะครับ อันนี้คือตัวละครที่เหมาะในส่วนของการเอามาเก็บ snipe นะครับ ต่อมาครับผมก็คือสาย special ครับผมสาย special มีใครน่าใช้บ้างครับแน่นอนครับผมมีโคทามะนะครับผมเอามา buff เพิ่มโจมตีนะครับผมเซเลน่านะครับผมพวกนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ พวกฮานาเอะอายาเนะพวกนี้ใช้ได้หมดนะ และก็แนะนำนะครับอย่างหนึ่งเพิ่มเติมนะครับผมก็คือไม่ควรเอาเหลืองลงนะครับนะเพราะว่าแดงอ่ะมันยิงเหลืองอ่ะไอ้เหลืองมันยิงแดงเนี่ย damage มันหายครึ่งนึงครับผมซึ่งไม่เหมาะอย่างแรงเลยนะถ้าเกิดไม่มีแดงพอจริงๆก็แนะนำเอาฟ้าไปลงนะครับผมฟ้านี่ใครบ้างครับผมที่สามารถจะลงได้ก็จีเซ่ครับผมนะเพราะจีเซ่เนี่ยเป็นระเบิดเพลิงนะครับผมดังนั้นเนี่ยสามารถเลือก target ว่าจะลงตรงไหนได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นถ้าเกิดขาดจริงๆย้ำว่าขาดจริงๆเท่านั้นนะครับผมก็เอาจีเซ่ไปลงเพิ่มกันละกันนะครับ ฮีนะไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผมเอามาลงได้ครับไม่แนะนำเอมินะครับผมเพราะว่าเอมิเป็นแท้งนะครับผมแต่ว่าแท้งตอนนี้ของยังต่ำอยู่ดังนั้นไม่เหมาะจริงๆครับผมเอมิลงไปแป๊บเดียวก็แตกแล้วนะครับนะ แนะนำปั้นยูกะขึ้นมานะครับผมและถ้าเกิดยูกะขึ้น3ดาวได้จะเป็นอะไรที่ perfect มากๆนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ยูกะยังอยู่2ดาวนะครับผมและรู้สึกว่าแท้งยังแท้งไม่ไหวนะครับแนะนำอัพยูกะขึ้น3ดาวนะครับผมและอัพ skill รองครับผมเมื่อเข้าสู่กำบังนะครับผมจะทำการฟื้นฟูนะครับผม HP นะครับซึ่งตรงส่วนนี้มันดีมากๆเลยนะครับผมทำให้ยูกะเนี่ยสามารถ heal หรือรักษาตัวเองเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคนะครับ ว่าแล้วก็ที่เหลือก็ปะลุยโชว์สักหนึ่งรอบกันแล้วกันนะครับเรียกว่างานนี้ก็คือเลเวล70มาไอ้เลเวล40มาตีฉาก7เนี่ยก็ขอบอกเลยว่าอร่อยอิ่มนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นการแสดงแบบคร่าวๆกันแล้วกันนะครับ ลงด่านนี้กันแล้วกันนะ ผมจะลงทีมเดียวกันเลยแล้วกันนะครับเพราะทีมเดียวนี่คือวิ่งไล่ตบเป็นว่าเล่นเลย โอเคครับ โอเคแล้วเอายูกะกลับมานะครับทีมของผมเนี่ยก็จะใช้นะครับผมเนี่ยแดงล้วนเลยครับแดงล้วนๆเลยนะครับผมเซเลน่ามาขึ้นมาปุ๊บนะครับ
合理的な選択ね。
ปะลุย
先生、出撃命令を。
ถ้าเกิดใครทีมไม่ไหวจริงเขาบอกเอาแค่ผ่านก่อนก็ได้นะแล้วค่อยกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ปาชิโรโกะนะครับ
フォーメーション B でいくよ。ほら、見たでしょ。
ผมจะไม่ยอมใช้อารุกันละกันนะกับฮิบิกินะถือว่าเอามาเพื่อเอาแค่ buff เฉยๆกันละกันเนี่ยครับผมพอเนี่ยเห็นไหมชิโรโกะมาครับผมสอยเลยครับ
ターゲット
เคลียร์ข้างหลังก่อนนะครับ ไอ้ข้างหลังนี่ตัวแสบเลย
まだ終わらないわよ。
เนี่ยมันจะมีพวกปลา stun กันนะครับผมไอ้ปลาระเบิด stun มาครับ ผมเอาแค่นี้ก็พอกันละกันนะจะไม่ใช้ skill ของฮิบิกิกันละกันนะครับ
覚悟しなさい。
นอกจากมันจะโผล่มาจริงก็แล้วกันอ่ะเนี่ยพอมันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมจะมี sniper ข้างหลังครับ
まだ終わらないわよ。
ซึ่งถ้าเกิดเรามี sniper เนี่ยปุ๊บขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถเล็ง target แล้วก็สอยได้
隠れるわ。支援をお願い。支援射撃開始。
เซเดก้าก็ถ้าไปคิดอะไรมากมายก็พอรู้ว่าใจหมกผ่าน wave ก็กด buff ครับผมแล้วน้องแกจะวิ่งแล้วไปปุ๊บข้างหน้าน้องแกอยู่ในสภาพพร้อมลุยทันทีนะครับ
まだ終わらないわよ。
นี่กดกลางโล่ขึ้นมานะครับนี่ชิโรโกะครับผม
勝利を証明するわ。開始。
ถ้ามาไม่ถึงก็ต้องเคลียร์ข้างหน้าตรงนี้ให้มันหมดไปก่อนนะครับ
行くわよ。
เนี่ย ถ้าเกิดประมาณนี้ให้แทงไปวิ่งข้างหน้าครับผมถ้าเกิดแทงมันอยู่แค่นี้ให้แทงวิ่งไปข้างหน้าไกลกว่าเดิมครับ
お給品を受け取ってください。
ทีนี้ศัตรูมันจะมาเล็งข้างหน้าตรงส่วนนี้แล้ว
痛い
อันนี้คือวิธีการใช้แทงที่ดีนะครับผมการมีเซเลน่าเนี่ยมันทำให้เราสามารถจะควบคุมตัวละครถึงระดับหนึ่งให้แทงวิ่งนำหน้าขึ้นกว่าเดิมครับผมแล้วศัตรูมันจะเล็งตัวละครที่อยู่หน้าขึ้นนะครับ
まだ終わらないわよ。
ปึ๊บมาแล้วครับผมอารุเนี่ย มันจะมีพวกนี้เกาะกลุ่มกันอยู่ใช่ไหมจัดไป
かっこいいでしょ。
มันหนีไปได้ไปตรงนั้นนะครับผมเคลียร์ข้างหลังนะครับ
ターゲット決定完了。
เนี่ยครับผมวิธีการจะเคลียร์นะครับผมพยายามใช้ skill เคลียร์ตัวข้างหลังนะครับดังนั้นเนี่ยตัวละครที่มีความสามารถเล็ง target ได้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับตัวของเซริก้าเนี่ยเขามีหน้าที่ในการบุกแบบเรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดเรื่องเคลียร์แล้วก็ถนัดจริงๆครับ ตัวของดังนั้นผมถึงใส่เซริก้ามาด้วยค่า cost ที่ถูกนะครับอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะคือเซริก้าเนี่ยผมมีหน้าที่แค่เอามาแล้วก็ค่อยยิงยิงเคลียร์ไปเล่นๆไปนะครับ skill ก็กด buff ก่อนที่จะเข้าฉากรับรองเลยว่าคุ้มสุดๆเพราะถ้าเกิดก่อนที่เซริก้าเนี่ยจะเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะ
陣形を維持しながら
เสีย turn ครับผมเพราะเสียเวลาเพราะว่าเซริก้าเนี่ยจะโมโหแป๊บนึงก่อนแล้วถึงจะลุยออกมานะครับเนี่ยพอรู้ใกล้ถึงขึ้นมาก็โมโหเลยปุ๊บ
攻撃位置を単なる計算結果に過ぎないわ。
แล้วก็ กลางมาข้างหน้าปุ๊บนะครับ เนี่ยพอศัตรูมันวิ่งข้างหน้าปุ๊บเนี่ยพอแทงมันวิ่งข้างหน้าเนี่ยเขาจะมาหันสนใจเรื่องแทงแล้ว
まだ終わらないわよ。
เนี่ยเราก็เคลียร์ตรงนี้ซะ
命中よ。
行くよ。
ชิโรโกะมาปุ๊บนะครับผม
まだ終わらないわよ。
เนี่ย เคลียร์ใครก็นี่เลยครับ
ターゲット設定完了。
เคลียร์ข้างหลังก่อนเห็นไหมพอสไนปลายปุ๊บสบายแล้วครับ
移動するわよ。
เนี่ยพอใกล้ถึงขึ้นมาปุ๊บปั๊มซะ
計算通り。まだ終わらないわよ。
พอเข้าฉากปุ๊บก็ สภาพพร้อมลุยเลยครับ
勝利を
นี่มีสไนอยู่ก็เก็บสไนข้างหลัง
証明するわ。行くよ。覚悟しなさい。移動するわ。まだ終わらないわよ。行くわよ。
มาปุ๊บตรงนี้ครับผมเนี่ยมีสไนอยู่ปุ๊บนี่สไนเคลียร์สไนก่อน
ターゲット設定完了。覚悟しなさい。
กลางโล่
ボールトルセは無
สไนยิงไม่ถึงเดี๋ยวรอแป๊บเดียวก็ตายละถ้าเกิดยิงไม่ถึงเอาไป
まだ終わらないわよ。
ปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมจะวิ่งอยู่ข้างหน้าแล้วครับ
ちょうどいい
เนี่ย พออารุวิ่งเข้ามาปุ๊บนะครับผมอยู่ในระยะละตายซะ
どう？かっこいいでしょう。クリア。
โอเคครับผมอันนี้ก็คือถือว่าเป็นแนวทางในการผ่านฉาก7นะครับถ้าเกิดยังทำตามแล้วยังไม่สามารถผ่านได้ครับผมมันแปลว่าเลเวลเราต่ำเกินไปนะครับนะถ้าเกิดเรามีทีมสีแดงพร้อมแล้วเนี่ยแต่เรายังไม่สามารถผ่านได้นะครับผมก็หมายความว่าอย่างเดียวครับผมก็คือทีมเราอะเลเวลต่างกันเกินไปหันกลับไปทำของให้เรียบร้อยและค่อยกลับลงมาลงใหม่นะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งครับผมตัวละครสีเหลืองอย่าเอาลงด่านนี้นะครับผมเพราะว่าเหลืองยิงแดง damage หายครึ่งครับแนะนำให้ปั้นฟ้าขึ้นมายังเล่นง่ายกว่าอีกครับผมไม่ต้องห่วงครับผมตัวละครฟ้าได้ใช้แน่นอนครับผมฉาก 11 ครับผมรับประกันได้เลยว่าปั้นมาไม่เสียของแน่นอนนะครับงั้นวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากทุกท่านที่รับฟังและรับชมนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ